เอาเป็นว่าคันนี้ลดจากหน้าป้ายไปนะครับ สี่หมื่น ทำงานอยู่ก็มาถ่ายอะไรไม่รู้ช่วยผมด้วย มันรวมมาให้เรียบร้อยครับผมนะสำหรับใครที่กำลังตามหารถ SUV และยิ่งเป็นค่าย Mazda นะไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วนะผมหามาให้เรียงเรียบร้อยกับ Mazda CX-5 ปีใหม่ๆไมล์น้อยๆสภาพดีๆและที่สำคัญประวัติดีทุกคันไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรืออาชญากรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้าและวันนี้ผมมาในแคมเปญดีๆด้วยดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสองเก้า ออกรถวันนี้รับประกันหลังการขายให้สองปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรแต่ถ้าอยากดูรถก่อนจองเพียง สามพัน บาทเท่านั้นเราได้ดูถึงหน้าบ้านเลยและบอกเลยว่าสามคันนี้ที่ผมมาเรียงนะสภาพโคตรดีกล้าชนทุกเจ้าเลยนะมาดูคันแรกกันเลยดีกว่า Mazda CX-5 คันนี้เป็นเครื่องเบนซินครับลูกค้าโฉมปี สองพันสิบแปด ครับผมนะอันนี้ไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับผมนะดีไซน์สวยมากครับกระจังหน้าเป็นรังผึ้งนะตัดด้วยโคมงโครเมียมไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยครับผมหลอดโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์หน้าก็ได้แม็กลายใหม่ครับลูกค้าคันนี้เนาะส่วนยางเบอร์ใหม่ให้สี่เส้นครับผมดอกเต็มๆใช้งานต่อได้ยาวได้ยางของโตโยเนาะไฟเลี้ยวที่มุมหูกระจกประตู keyless ครับลูกค้ากันทรงกันสาดมีพร้อมและด้านหลังคันนี้มาดูกันเซ็นเซอร์ได้ครบนะครับผมฝาท้ายเป็นไฟฟ้าเออขึ้นมาขึ้นมากล้องหลังแบบ built-in เรียบร้อยนะครับผมนะสภาพสะอาดสะอ้านนะครับนี่เห็นไหมถาดรองตรงรุ่นของ Mazda นะครับผมเออม่านบังตาใครใครเก็บไว้เนี่ยเอาลงมาดิเออลงมาก่อนแอบไปก่อนนะถ้าต้องการพับเบาะเบาะก็สามารถพับลงไปได้หกสิบ สี่สิบเพียงแค่ดึงสลักลูกค้านี่ step แรกตรงกลาง step ที่สองฝั่งตรงนี้อันนี้ก็ฝั่งนี้ไงเหมาะกับเป็นรถครอบครัวหนึ่งเลยคุณแม่บ้านไปจ่ายตลาดไปแมคโครซื้อของเยอะๆเว้ยแม่งจะพับเบาะของของหนักทำไงแค่เกี่ยวลูกค้าไม่ต้องไปนั่งดึงสลักดันหรอกโอ้โหแม่งเลยนึกว่าเขายิมถูกไหมแต่คันนี้ลูกค้าดูเดิมไม่เดิมลูกค้าดูนี่ mark เดิมจากศูนย์อยู่ครบทุกจุดครับผมน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับไม่เคยไขไม่เคยมีชนหนักมีความผมการันตีให้นะครับส่วนด้านล่างยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะจ๊ะจากเจ้าของเก่านะไม่ได้ซื้อให้ใหม่นะเออแล้วฝาท้ายเป็นไฟฟ้าสะดวกสบายตอบใจ ตอบโจทย์ไอเราก็ไม่แก้เลยถืออย่างเดียวเลยไปลองดูภายในกันหน่อยดีกว่าว่าคันนี้ได้อะไรกันมาบ้างนะจ๊ะขึ้นมาสิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยทำไมไม่เปิด เอ ซี วะเออเปิด เอ ซี ให้หน่อยสิครับเออนะสิ่งแรกที่เห็นก็คือเป็นพวงมาลัยนะใช่ไหมเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนะฝั่งขวามือก็จะเป็น cruise control ฝั่งซ้ายมือเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงและไมล์แท้ๆอยู่แค่ เจ็ดหมื่น โลไมล์ เจ็ดหมื่น โลกับรถปี สองพันสิบแปด กี่ปีแล้ววะเจ็ดปีแปดปีเกือบแปดปีแล้วตกเฉลี่ยปีนึงหมื่นต้นๆเรียกว่าอีโคคาร์แถวบ้านไม่ใช้เยอะกว่านี้เท่าตัวเรียกว่าคันนี้ใช้งานมาน้อยมากนะครับผมนะจอ touch screen ได้ครับผมนะมี navigator แต่จะยังไม่รองรับภาษาไทยแต่ถามว่าอ่านเข้าใจไหมอ่านเข้าใจง่ายสีซุกสอยห้าหนองใยบางแคภาษาคาราโอเกะอ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะแอร์ทั้งหมดห้าสล็อตครับลูกค้านะแล้วคอนโซลหน้าตรงกลางนี่จะเป็นลายไม้เป็นพลาสติกทำลายนะครับผมนะไม่ใช่ว่าไม้แท้ๆเนาะอันนี้เป็นปุ่ม push start แอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวาตรงนี้มี power outlet ให้หนึ่งรูครับผมแล้วก็มีที่เสียบคืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไร
กล้องหรือเปล่า
อ่าใช่แล้วครับลูกค้าเขาติดกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยคือเรียกว่าเดินสายมาให้คุณซื้อกล้องมาติดปุ๊บเสียบสายเสียบอันนี้เข้าเบ้าใช้งานได้เลยนะโอเคต่อลูกค้านะอันนี้มาในเกียร์ออโต้เนาะกล้องถอยหลังก็ชัดเจนนะใช้งานได้ปกติเนาะส่วนคอนโซลกลางเขาเนี่ยหรูหรามาก black gloss ตัดด้วยโครเมียมนะดูแบบว่าพรีเมียมอ่ะนะต่างกับแบรนด์เพื่อนบ้านซึ่งมาดำแบบด้านๆนะไม่พาดพิงไม่พาดพิงไม่พาดพิงนะพาดพิงแล้วเดี๋ยวเราขายไม่ได้นะโอเคมีโหมดให้ปรับลูกค้าเผื่อในกรณีที่เดินทางไกลออกต่างจังหวัดต้องการใช้ความเร็วมี sport mode ให้ใช้ครับลูกค้าแต่ก็แลกมาด้วยกับการสิ้นเปลืองพลังงานเรียกง่ายๆก็คือแดกน้ำมันเออนะถ้าต้องการความเร็วก็ต้องแลกกับคำว่าแดกน้ำมันเนาะอันนี้พูดตรงๆอันนี้ก็จะเป็นตัวจอ controller ครับเอาไว้ control จากจอ command เนาะก็คือนี่ navigator ใช่ไหมก็ปรับออกมาเป็นมีดง media นี่ปรับได้นะครับผม control ตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงก็จะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮวางแก้วน้ำสองใบ soft touch เป็นหนังนิ่มๆนะครับผมและเย็บเก็บงานมาดีมากวัสดุเขาให้มาดีมากธรรมดาจริงๆเขาเรียกว่าสู้เรื่อง option สู้ในเรื่อง option เพราะเขาคือแบรนด์รองนะเขาก็เลยเอา option มาสู้เนาะโอเคมาต่อในส่วนของข้างหน้าลูกค้านะก็จะเป็น soft touch หนังนิ่มๆตัดมาเป็นลายไม้ปิดโครเมียมเก๊เก็บของเปิดมาแบบ slow life ค่อยๆลงนะครับผมนะภาษีภาษีอยู่ในนี้หมดเนาะโอเคเบาะซ้ายขวาคู่หน้าเป็นเบาะหนังทั้งคู่นะครับลูกค้าเบาะคล้ายๆหนัง nappa เพราะมันเนื้อหนังมันจะหนาๆแล้วเกรดพรีเมียมเลยแล้วเย็บงานมาหลายชั้นใช้งานต่อได้ยาวๆลูกค้าเรียกว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนและตรงกลางก็มีรู dot ระบายความร้อนแล้วก็เย็บเก็บงานเป็นขอบขอบเห็นไหมตัดเส้นให้มันดูสปอร์ตนะครับผมเอายิงมาด้าน่ะตั้งแต่โฉมหน้าละและรูปทรงละมันจะดูสปอร์ตกว่าแบรนด์ชาวบ้านเขาสังเกตไหมเออตาแม่งเหมือนแบบไอตัวโกงอ่ะตาแม่งเหมือนไอดูดุใช่ไหมปากเหมือนมาด้าหุ่นเหมือนช้างน้ำเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยแม่งบูลลี่ใครเนี่ยเออต่อลูกค้านะฝั่งนี้อาจจะได้เป็น manual นะครับผมแต่ไฟฟ้าเหรอเฮ้ยพูดเป็นเล่น
ไฟฟ้า
เฮ้ยแม่งได้ไฟฟ้าว่ะหุยไปบูลลี่เขานะก็เรียกว่าได้ไฟฟ้าทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแต่ฝั่งคนขับจะ memory ได้ทั้งหมดสองจุดนะครับผมนะจะอยู่ตรงนี้ตรงขอบขวานี่นะเผื่อใครหาไม่เจอและได้ของแถมจากเจ้าของเก่าพรม หกดี ครับลูกค้าเกรดนี้นะเห็นไหมความหนาของเขาอะหนาๆนุ่มๆนะครับผมเข้ารูปเกรดนี้ติดตั้งเอง เจ็ดแปดพันมีแน่นอนนะแต่คันนี้แถมให้ถ้าไม่เอาบอกผมเอาเองเก็บกลับบ้านเลยนะครับผมแล้วก็ลืมบอกไปนี่มีเอ่อไอ start stop ด้วยมี traction control รวมไปถึง parking sensor ก็คือกระยะกันชนนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปนั่งเบาะหลังกันหน่อยซิมานั่งสบายหรือเปล่าอันนี้คือกำเก่า อันนี้คือกำเก่าเมื่อกี้พับเบาะไว้นะถามว่านั่งสบายไหมเมื่อกี้ผมเลื่อนดูดิเห็นไหมไอ้ตรงเบาะหน้ามันเลยเสาบีมาเยอะมากนะครับลูกค้าแต่เขายังไม่ติดนะตัวผมสูงเมตรเจ็ดสิบสามเหลือประมาณกำปั้นหนึ่งแล้ว headroom ก็เลยเหลือแล้วก็จบวิสัยทัศน์ตอนยาวเดินทางไกลก็ไม่ต้องกลัวเมารถถ้าเมารถนอนอยู่บ้านเออแล้วข้างหลังมีแอร์แยกซ้ายขวาปรับแรงลมได้ครับผมนะเออสวยงามนะจ๊ะที่พักแขนเป็นไงอะดูสิเอ้ยโอเคนะนั่งแล้วไหลไม่ตกไหลไม่ยกนั่งไกลๆสบายลูกค้ามีที่วางคงวางของให้แล้วก็มีที่ชาร์จแบตให้ก็คือตัว ยู เอส บี ให้สองรูซึ่งน้อยคันจะมีนะจริงๆขนาดไอ้แบรนด์ยุโรปหรูๆมันยังไม่มีให้เลยแต่มาด้าให้มานะครับผมนะอันนี้ก็เป็นที่วางโทรศัพท์เนาะแล้วก็เอ่อวางแก้วน้ำแล้ววัสดุเข้ามาหนาๆนุ่มๆเลยนะครับไม่ไม่แล้วก็มีที่ติดตั้งบอเด็กทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมให้มาครบเครื่องนะขยันทำลูกจังวะให้มาข้างนี้ก็พอมันจะมีกี่คนขอเผื่อลูกแฝดอ่า ไงคิดในแง่ดีคิดในแง่ดีนะย้ำค่าตัวอีกทีแป๊บหนึ่งร้อนไม่ร้อนหายใจไม่ทัน อ่ะคันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นปีสิบแปดป้ายแดงแปดแสนกว่าแต่วันนี้กับผมมีแค่ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทลูกค้าผ่อนเดือนละ เก้าพัน ด้วยนะเอาไปได้เลยเจ้าของเก่ามือเดียวและยังมีชีวิตอยู่สวยด้วยแกผม confirm มาต่อคันต่อมาลูกค้าปีสิบแปดเหมือนกันแต่นี่จะได้เป็นสีบรอนซ์สีบรอนซ์นะครับลูกค้าอันนี้ประวัติดีเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดไมล์แท้ๆอยู่แค่แสนกว่าใช้งานมาเยอะกว่านิดนึงแต่ดูแลถึงเข้าศูนย์ตลอดเวลาแน่นอนครับลูกค้าคันนี้กระจังหน้าเหมือนกันเป๊ะเลยนะโฉมเดียวกันกระจังหน้าเป็น black gloss ตัดด้วยโลโก้เป็นโครเมียมเนาะไฟหน้าเป็น แอล อี ดี หลอดโปรเจคเตอร์แม็กเดิมยางเบิกใหม่สี่เส้นดูดอกดิเห็นนะดอกเต็มๆใช้งานต่อได้ยาวๆมาในซีรีส์สองสองห้าหกห้าขอบสิบเจ็ดครับลูกค้านะสวยงามครับผมในคันนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่มุมหูกระจกนะประตู keyless กันทรงกันสาดมีครบดูซิด้านหลังสะอาดสะอ้านไหมมาดูซิมาดูซิอันนี้เจ้าของเก่าให้เป็นพรมกระดุมมาเนาะเออแล้วยางอะไรแม่แรงเอาไปขายแล้วมั้งเอ้ยยังอยู่อ่ะเออนึกว่ามันเอาไปขายแหลกแล้วอ่ะเออนี่เอ้ยอันนี้สวยเหมือนกันน็อตเนินไม่เคยขยับเลยเห็นไหมเออสวยงามสวยงามมาดูภายในหน่อยสิว่ามันช้ำมันโทรมหรือเปล่านะจ๊ะตอนนี้นะครับผมสิ่งแรกที่เข้ามาสัมผัสได้เลยคือกลิ่นของน้ำหอมกันเลยเพราะปกติรถเราอะที่จะใช้แล้วมันช้ำไม่ช้ำมันโทรมไม่โทรมดูแลดีหรือเปล่ากลิ่นบ่งบอกได้สำคัญเลยหนึ่งหรือถ้าคุณเป็นคนรักรถคุณถนอมรถมันไม่มีหรอกคำว่าเฮ้ยแม่งปล่อยให้รถเหม็นให้รถอับเหมือนห้องนอนอะถูกไหมแต่ถ้าคุณดูแลปุ๊บมันก็จะใหม่มันก็จะหอมสดชื่นมันก็จะ fresh อยู่ตลอดเวลาซึ่งคันนี้กลิ่นโคตรหอมเลยนะครับผมนะค่าตัวอยู่แค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทหน้าป้ายแพงกว่าห้าเจ็ดเก้าอย่าไปซื้อนะเชื่อผมห้าเจ็ดเก้าอย่าไปจ่ายจ่ายแค่ห้าสามเก้าพอผ่อนเดือนละ เก้าพัน นะครับผมกับ Mazda CX-5 ปี สองพันสิบแปดครับผมอันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์ไมล์แท้แสนสองกับรถแปดปีใช้งานมาน้อยเฉลี่ยแล้วผมบอกเลยว่าคำนวณจากตรงไหนตรงที่ปีปีหนึ่งถ้ารถบ้านทั่วไปอ่ะ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น โลนะครับผมแล้วจะคำนวณปกติเลยในการซื้อขายรถมือสองเนาะแต่อันนี้รถแปดปีตีไปแปดปีเลยนะเพราะว่ากำลังจะข้ามปีแล้วไมล์แสนสองใช้น้อยนะหมื่นกว่าโลเองเออเรียกว่าใช้งานได้ปกติดูตอนเขาทำงานเขาจัดรถแม่งไม่ค่อยช่วยดูที่อย่างนี้มาถ่ายรูปเออดูดูดูมันเห็นนะเออ
กินด้วยนะโอ้โห
งานการไม่ทำมันวันกินอย่างเดียวไอเนี่ยนะเออมาต่อลูกค้านะอันนี้ได้เป็นแอร์ทั้งหมดสี่สล็อตแต่คอนโซลหน้าเห็นไหมตรงตรงเนี้ยมันจะตรง trim เขาจะได้เป็นเออเป็น black gloss ไอ้เป็น black gloss ขอโทษทีเป็นสีออกสีเทานะครับผมนะเป็นสีเทาแต่คันนู้นจะได้เป็นลายไม้เห็นไหมข้อแตกต่างนิดๆหน่อยๆนะแต่แอร์ได้เป็นระบบดิจิตอลแยกโซนซ้ายขวาเรียบร้อยเหมือนกันนะครับผมกล้องถอยหลังมีมาให้มีโหมดสปอร์ตทุกอย่างมีฟังก์ชันเหมือนกันหมดเลยต่างในเรื่องข้ออ่าในเรื่องของสีในเรื่องของเลขไมล์แล้วก็ในเรื่องของราคานะครับผมนะเออแต่ถามว่าทั้งสองคันนี้ใช้งานมาหนักไหมน้อยน้อยเลยถ้าเทียบกับที่อื่นกล้าพูดเลยว่าป่านนี้ไมล์แม่งไปเกือบสองแสนแล้วเออกล้าพูดเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เก็บของนะมีที่ช่อง ยู เอส บี สองรู เอ ยู เอ็กซ์ ช่อง Power Outlet นะผมนะซอฟต์ก็เป็นหนังนิ่มๆนะส่วนเบาะเหมือนกันเลยเบาะหนังคล้ายๆ Nappa นะครับผมนะแต่วัสดุที่เขาให้มาหนาหนาเลยดูแล้วดูดิอันนี้เก็บงานเบาะไม่ช้ำไม่ล้มนะครับลูกค้าและคันนี้ก็ได้เป็นพรมกระดุมหนึ่งชั้นแล้วก็พรมเนี่ยนะกันน้ำหนึ่งชั้นของ CX-5 ตรงรุ่นแล้วก็ปุ่มดักฝุ่นโอ้ย บักหำมึงจะไปล้างรถเลยเหรอเออฝั่งนั้นไฟฟ้าป่ะ
ไม่ครับ manual
manual ใช่ไหมแต่ฝั่งนี้ฝั่งขวาได้เป็นเบาะไฟฟ้าแหมเป็นไงยังอำนวยสะดวกให้คนขับอยู่มันก็ต้องอยู่แล้วป่ะวะมึงจะนั่งจะไฟฟ้าคนเดียวเลยเหรอใช่ไหมเอาไว้คนขับสิหรือว่าถ้าคนขับเป็น manual แต่ฝั่งมึงเป็นไฟฟ้านี่ก็ตลกแล้วใช่ไหมเออนะเอาเป็นว่าคันนี้ลดจากหน้าป้ายไปนะครับสี่หมื่นนะเออหน้าป้ายห้าเจ็ดเก้าจะไปดูมันดูคลิปผมดีกว่าเอาไปแค่ห้าสามเก้าก็พอแล้วนะครับผมโอเคไปนั่งเบาะหลังหน่อยว่ายังช้ำหรือเปล่าวะสำหรับด้านหลังนะครับนี่มานั่งสบายว่ะนะ CX-5 ชอบชอบชอบแต่หลังไม่มีตังค์ซื้อว่ะรอก่อนเออรอก่อนแอร์เย็นว่ะเออแต่เพลงไม่เพราะเพราะว่าไม่ได้เปิดนะถ้าบอกเพลงเพราะนี่คนดูบอกเอ้ยมึงตอแหลยังไม่เปิดเพลงเลยที่พักแขนก็โอเคนะใหม่ๆเอ้ยมันใหม่ว่ะรู้สึกใหม่มากเลยคันนี้เนี่ยมีที่ชาร์จบงชาร์จแบตให้ด้วยครบเครื่องนะครับผมนะโอเคประมาณนี้นะจ๊ะมาไปดูสรุปราคากันอีกทีดีกว่าอ่าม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 าอันนี้ดูครับผมผมกำลังทำงานอยู่ก็มาถ่ายอะไรไม่รู้ช่วยผมด้วย
ไอ้รูปหล่อสายหย่อสุดเด้เด้
มาเอากุญแจครับ
กุญแจคันไหนครับ
แคมรี่ครับที่ขยับเมื่อกี้ครับ
นี่ไงอยู่ที่บีมเป็นพยานนะพี่กล้องมีรูป <laughs> เอออ่ะคันนี้ย้ำค่าตัวอีกทีครับลูกค้าห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทกับ CX-5 ปีสิบแปดนะครับลูกค้าแต่ได้เป็นคันสีดำออปชั่นเยอะหน่อย ไมล์น้อยลงมาหน่อยแต่แพงขึ้นไป สามหมื่น ก็คือห้าหกเก้าแต่ทั้งสองคันนี้ผ่อน เก้าพัน เท่ากันนะครับผมโอเคมาต่อมาแพงไปใช่ไหมผ่อน เก้าพัน ให้ผ่อนเดือนละ หกพัน พอ CX-5 โฉมปี สองพันสิบเจ็ด ตัว เอ็กซ์ ดี แอล ได้ขับสี่ได้เครื่องดีเซลนะครับผมนะคันนี้บอกเลยสภาพโคตรสวยใครที่เป็นสายลุยอยู่แล้วเป็นพ่อบ้านใจกล้าใช้ในครอบครัวก็ได้ใช้ในเมืองก็ได้ไปเที่ยวก็ได้ลูกค้าเพราะคันนี้ได้ขับสี่นะโฉมหน้าก่อนไม่ได้ change เป็นกระจังหน้า สี่ห้า ชั้นตัดด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะครับผมนะไฟเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันเซ็นเซอร์หน้าได้มาเหมือนกันแม็กเดิมยางใหม่ลูกค้าเป็นยางของโยโกฮาม่าเห็นไหมใช้ต่อได้ยาวๆนะข้อดีของมันคืออะไรยางโยโกหนึ่งเงียบสองประหยัดน้ำมันข้อสามรีดน้ำฝนได้ดีนะครับผมนะไฟเลี้ยวที่มุมหูกระจกประตู keyless กันสาดมีครบส่วนฝาท้าย ไม่ใช่มันมีที่ไหนเราไปดูข้างในกันแกล้งไอ้เจ้าบีม <laughs> มาด้าที่ไหนมี kick kick open วะเฮ้ยมาวะคนจ่ายเงินเดือนเอาไม่เอาทำงานดีกว่าเขาเล่นเอา อ่ะครับผมมาดูกันต่อนะคันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมแล้วก็ฝั่งขวามือก็จะเป็น cruise control ฝั่งซ้ายมือจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายข้ามฝั่งสีเปลี่ยน channel บนละมั้งฝั่งขวามือก็มีเอ่อ traction control เนาะกันออกเขาเรียกเตือนออกนอกเลนแล้วก็ไอ้โหมดมุมอับนะครับผมนะแล้วก็ไอ start stop มีมาให้เรียบร้อยจอ touch screen ไม่ได้นะครับผมนะ control จากจอ controller ได้เลยนี่ตรงนี้นะจ๊ะร้อนอะแอร์ก็เย็นแต่เหงื่อออกอันนี้ด้านในอีกต่อเดี๋ยวไปดูซิอ่าแอร์ก็เป็นระบบดิจิตอลแยกโซนซ้ายขวานี่ parking sensor ด้านล่างมีที่ ยู เอส บี สองรู เอ ยู เอ็กซ์ กล้องถอยหลังครบเครื่องนะจ๊ะนี่ไงสวยงามสวยงามนะมี navigator เบรกมือไฟฟ้าที่พักแขน soft touch หนังนิ่มๆเบาะฝั่งรถไฟฟ้าปะฟ้านะฝั่งนี้ก็ได้เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับลูกค้านะเบาะซ้ายขวานี่เป็นไฟฟ้าทั้งคู่แต่ฝั่งคนขับจะได้ memory ทั้งหมดสองจุดนะครับผมกระจกตัดแสงออโต้นะกล้อง เบรกกล้องทุยกระจกไฟออโต้เริ่มรัวแล้วแหละนะนอนน้อยแต่นอนนะมาต่อในส่วนของด้านหน้านั่งด้านหน้าก็จะเป็น soft touch หนังนิ่มๆนะครับลูกค้าแล้วเห็นไหมดีไซน์ภายในเขาอะจะดูหรูหรากว่าแบรนด์ชาวบ้านเพื่อนบ้านถูกไหมอันนี้โครเมียมตัดด้วยแบบโอ้โหดูดิเหมือนรถเอาทั้งดูถ้าถ้ามองภายนอกอะแม่งมองนึกว่าคันเป็นล้านนะแต่แต่ก็เกือบอยู่แต่ก็เกือบอยู่ถ้าป้ายแดงเก๊เก็บเอกสารเอกสารนะลึกอยู่นะครับผมเออสะอาดสะอาดลูกค้าผ่อนเดือนละหกพันคุณได้อะไรมั่งหนึ่งคุณได้รถ SUV สองคุณได้รถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อสามคุณได้ตัวท็อปสี่คุณได้ในเรื่องของไมล์แท้ๆแค่แสนแปดไมล์แสนแปดกับรถปีสองพันสิบเจ็ดและย้ำเลยนะว่าตอนออกป้ายแดงอ่ะแพงมากแต่วันนี้แค่สามแสนกว่าแม่งราคาเทียบเท่าอีโคคาร์เลยแต่ฟังก์ชันออปชั่นล้นๆและได้เป็นเครื่องดีเซลด้วยกำลังเครื่องสบายๆออกต่างจังหวัดนี่บอกเลยว่าเพลินในส่วนของด้านหลังนะครับลูกค้านี่อันนี้ที่พักแขนดูซิเหมือนกันไหมอ่าที่พักแขนวางแก้วน้ำได้สองใบนะครับผมสะอาดสะอาดสะอาดนะเบาะก็ยังใหม่ๆอยู่เลยอันว่าใครอยากดูคันจริงนะลูกค้าเดือนละหกพันคุณได้ SUV คุณได้ขับสี่คุณได้เครื่องดีเซลและคุณได้ปีสิบเจ็ดเออคุ้มแค่ตายนะถ้าราคาเต็มๆอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทย้ำอีกทีนึงนะว่าผ่อนเดือนละหกพันเท่านั้นอยากดูคันจริงไม่ต้องไปที่อื่นหรอกพี่เสียน้ำมันเสียเวลามาดูที่นี่ได้เลยที่ดรีมคาร์เพราะว่ารถที่ดีอ่ะคือรถที่ดีแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับ